ซื้อดอกกุหลาบค่ะ
ให้เบิ่งจ้า ดอกไม้ที่ซื้อมาก็จะเป็น กิจกรรมวันหยุดอีสเตอร์ค่ะ ซอยกันคนละไม้คนละมือ
Vi har köpt denna.
เราไปซื้อนี่มา เราซื้อกุหลาบมา สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลค่ะ อยู่กับแม่นุชเนาะ พาไปร้านขายต้นไม้มาแล้วที่นี่กะได้เวลาปลูกจ้า แต่ก่อนที่เราจะไปปลูกเดี๋ยวแม่นุชว่าไปเบิ่งบรรยากาศร้านขายต้นไม้ ร้านขายเครื่องมือเกษตรอยู่นี่จ้ะ ไปเบิ่งเลยค่ะ Plantasjen ไปจ้ะ
ซื้อดอกกุหลาบค่ะ
ดอกไม้ใส่รถ ให้เบิ่งจ้า ดอกไม้ที่ซื้อมาก็จะเป็นอัน Påskelilje นะคะ หรือว่าทางนี้เขาเอิ้นดอกไม้อีสเตอร์เนาะ ก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้จ้า แล้วก็จะเป็นกุหลาบดอกน้อยๆแบบนี้ สีแดง สีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นดอกไม้อีสเตอร์ หรือว่า Påskelilje นะคะ ประมาณนี้เนาะ ให้เบิ่ง Påskelilje ซื้อมาอันห้ากระถางจ้ะ เดี๋ยวพวกเราก็จะปลูกกันไว้รอบๆบ้าน นี่จ้า แม่นุชจะปลูกแถวๆนี้จ้ะ อันนี้ก็ปลูกดอกไม้ไว้มื้อนั้น เป็นดอกอิหยังบ่ฮู้ ขาวๆ ปลูกดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ โรงเก็บของ หรือว่าทางนี้เขาเอิ้น boden นะคะ บูดเนาะ เขาเอิ้นบูด นี่ อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้เก็บจักรยาน เก็บของนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือเกษตรแม่นุช <laughs> กิจกรรมวันหยุดอีสเตอร์ค่ะ ซอยกันคนละไม้คนละมือ
Vi har köpt denna.
เราไปซื้อนี่มา เราซื้อกุหลาบมา ว่าซั่นลูก นี่ ก็จะลองวางเบิ่งว่าจะปลูกตรงใดนะคะ
När du kan göra sån stor.
นี่ก็จะเป็นดอกไม้น้อยๆน้อยๆที่แม่นุชปลูกไว้จ้ะ นี่ ก็จะปลูกไว้ เดี๋ยวก็จะปลูกรอบๆโรงรถจ้ะ
Tetta ved siden av der andre.
นี่
Kan vi ta bort tid?
กิจกรรมวันหยุดอีสเตอร์นะคะ ของบ้านเฮาทั้งนี้ ภาษานอร์เวย์เอิ้นว่า påske นะคะ ทำไมล่ะลูกไม่ได้ไปขุดตรงนั้นสิ <laughs> ฮะ กิจกรรมวันหยุดอีสเตอร์ ปลูกดอกไม้ เดี๋ยวท่าเบิ่งจ้าว่าปลูกแล้วแล้วสิงามส่ำใดเนาะ
Ikke sette de steder. Det har vært lenge da.
ไปซื้อดินมาอีกจ้า ดินบ่พอ <laughs> ไปซื้อดินมาอีก ไป Plantasjen หม่องเก่านั่นล่ะจ้ะ นี่ โอ้ย ซื้ออะไรมาอีก ลูกริบ ต้นริบผลแดงๆค่ะ ได้มาสองต้น โอ้ย มันหนักลูก <laughs> Du prøver å hjelpe pappa.
Ja!
Hvor mye koster det?
Dette koster 300.
For all this?
For de 1000 for each of it.
Ok, forsiktig. Forsiktig med.
I buy the more expensive.
โอ้ ลูกริบ สีแดง
It's a good choice.
โอ้ย โอ้ย แค่ซื้อดินก็ 300 1,500 ละพี่น้อง <laughs> แค่ดิน <laughs> นี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนปลูกแล้วจ้ะ นี่เริ่มลงดอกมงดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบ กุหลาบมีจักต้น
Følg med,
สามต้น แล้วก็นี่จ้ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง พาย่างมาเบิ่งจ้ะ พ่อลูก <laughs> พากันขุดดินปลูกต้นริบส์นะคะ ภาษาอังกฤษเอิ้นว่าอิหยังเนาะ Redcurrant หน่วยมันสิเป็นพวงคล้ายๆ คล้ายๆหมากตะกบจ้ะ นี่พ่อลูกกำลังขุดดิน เทศกาลวันหยุดอีสเตอร์นะคะ หรือว่า påske ในภาษานอร์เวย์ หมากริบ เดี๋ยวแม่นุชสิพามาเบิ่ง ส่วนอันนี้จะเป็นต้นแอปเปิ้ลนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะหยิบมาให้เบิ่ง นี่ หน่วยหมากริบ นี่จ้ะ มันจะเป็นหน่วยแบบนี้ นี่มันจะเป็นพวงหน่วยใสๆ คือหมากตะกบจ้ะ แต่ว่ารสชาติมันจะ
Kan du hente svarte
เปรี้ยวๆ หวานๆ อันนี้ต้นแอปเปิ้ล ปลูกต้นริบสองต้น แล้วก็ปลูกอันดอกอีสเตอร์ Lille påske นะคะ อันนั้นก็จะเป็นต้นเชอร์รี่จ้ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาย่างมาเบิ่งมุมนี้ มุมนี้ปลูก นี่ ปลูกดอกอีสเตอร์นะคะ Påskelilje แล้วก็ดอก påskelilje แล้วก็อันนี้ กุหลาบเห็นบ่ <laughs> เห็นไหมเอ่ย <laughs> ประมาณนี้จ้ะสำหรับมื้อนี้เนาะก็พาไปร้านขายต้นไม้อุปกรณ์เกษตรของนอร์เวย์นะคะ แล้วก็พากันมาดกยงดกหญ้าออกจากดอกไม้ต้นไม้เนาะจ้ะพี่น้องชีวิตนอร์เวย์สำหรับเทศกาลวันหยุดจ้า เมืองเบอร์เก้น นอร์เวย์นะคะสำหรับมื้อนี้กิจกรรมก็น่าจะเบิดประมาณเท่านี้ล่ะจ้ะ พากันปลูก <laughs> ต้นไม้ดอกไม้หมากไม้พอได้ให้ลูกเก็บจ้ะถามว่ามันคุ้มบ่ต้นหนึ่งก็น่าจะประมาณ 300ก็ประมาณต้นละ1,500จ้ะพี่น้อง แพงอยู่แต่ว่าก็ปลูกไว้ให้ลูกได้รู้ได้เห็น ให้ลูกได้เก็บเนาะจ้ะเดี๋ยวอากาศอุ่นขึ้นเดี๋ยวแม่นุชก็จะปลูกผักจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากไว้สำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะ เบิ่งคลิปแม่นุชจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่นุชแหน่เด้อจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้จ้า บ๊ายบายค่ะ บาย